ขาหมองน่องนี่กำลังสิแกนแล้ว หาใส่บาตรบ่ เออ มาแต่กรีดยาง
มาถ่ายภาพเลย อย่าลืมถ่ายกันเด้อ เอาที่โตรถนะ มาทาน
สำบายดีแล้วเนาะ
ว่ากรรมกรลาดยาง คือยังอลังการ
คือพายกระติบข้าวถ่าผู้ใด
ว่าเขามีรถขี่แล้วเนาะ เฮ้ย นี่นวดว่าเล่ายางออกกำลังกาย
สิขุดปลูกอีหยังคือขยันแท้ ย่างออกกำลังกาย กินข้าวเช้าแล้วบ่
เกี่ยว
หญ้าไปงัวบ่ สามหนุ่มสามมุมไปใส่ ฮะ
ไปบ้าน
เออ บ้านอยู่ข้างในนี่บ่
ครับ
เพื่อนนั่นก็ไปบ้านพ่อไร่ ไปห้องพ่อไร่บ่
มันเปลี่ยนเส้นทางไปแน่หน่อยนึง <laughs> อยู่ไสล่ะไห้ ย่างพูดมีทางอ้อมไปบ่หรือ กรีดยางอยู่บ่
กรีดจ้ะ กับยายไปเกี่ยวข้าว
อ๋อ ทางนี้มันสิมีอ้อมไปพุ่นบ่ แสดงว่าต้องโค้งหม่องหั้น
จ้า
ไปทางนี้มันสิอ้อมเมือบ้านนาห้ำได้บ่ ไปเลี้ยวไสล่ะ
พุ่นละ หน้าพุ่นละ
ขายขนมกะหรี่ปั๊บ
20 บาทครับ
20 บาท ขอบคุณหลายๆ ดอก เด็กน้อยมากเป็นหยังกันแล้วนี่ เอาน้ำเปล่าให้จักขวดแน่ลูก โอ้ย เด็กน้อยตาฮัก
เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกัน
ตัวน้อยๆ นึงก็ขับรถได้เนาะ ไปตลาดมาบ่
ไม่ ไม่อ้วน น้ำหนักหลายกว่านี้ ลดลงหลาย
สิเอารถยู้ไปใส่หยัง
เอาไปแล้ว
โอ้ ขยะไปพูดนะ ศาลากลางพุ่น
นี่ในวัด
โอ้ ไหนไหนแม่ ไปสวนมาแล้วบ่มื้อนี่ ตาย